Hi everyone มันจะมากิน Hot Pot ครับ ตัวนี้เป็น Black Shubu Soup ต้มไปนานแล้วแหละ อ้าว เฮ้ย น่ากินอยู่ เฮ้ยร้อนอ่ะ น่ากินอยู่นะโอ้ร้อนขมูขีเลยอ่ะ นี่จะเป็นน้ำซอสดำๆมันมีเห็ดด้วยอ่ะ ตัวนี้มีเห็ด มันควรที่จะมีแบบเครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวของแจ่วฮ้อนมันไม่มีเครื่องเคียงเลยอ่ะ ดูดิ มีเห็ดด้วย เห็ดดำ มันเห็ดหูหนูอ่ะ ดูดิ เนี่ย ใช่ เห็ดหูหนู ไม่เผ็ดเลยอ่ะ ดูแลจะจืดด้วยอ่ะ แต่ว่ารสชาติแบบน้ำดำๆจริงๆอ่ะ ไม่เผ็ดเลยอ่ะ มีเห็ดหูหนูด้วยอ่ะ แต่ตัวแจ่วฮ้อนน่าจะมีแบบ ตัวอะไรที่เป็นอบแห้งอย่างนี้ด้วยอ่ะ มันอย่างเช่น อาจจะมี พวกเห็ดหรืออะไรเงี้ย น่าจะอร่อยเหมือนกัน กรุบๆเลย ตัวแจ่วฮ้อนน่ะ มันจะมีแบบเฮิร์บ สมุนไพรของแจ่วฮ้อน แต่อันนี้จะมีเห็ด แล้วก็มีอีกรสหนึ่งคือหม่าล่า หม่าล่าก็มีเห็ด จะเป็นเห็ดหูหนูขาว แต่ตัวนี้ซอสดำก็จะเป็นเห็ดหูหนูสีดำ ไม่เผ็ดเลย ก็น้ำดำแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยอ่ะ จริงๆ ไม่เผ็ดเลย <laughs> มันไม่เผ็ดเลยอ่ะเธอ มันแบบ มันเป็นแบบน้ำดำๆ เค็มๆ หวานๆ ไม่หวานมากอ่ะ ถ้าใครชอบแซ่บ แนะนำไปซื้อหม่าล่า อันนี้จริงๆ ซอสดำเนี่ยคือสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดเลยแบบ แนวแบบเฉยๆอ่ะ อันนี้จริงๆ เห็ดหูหนู ถ้ามันมีความเผ็ดน่าจะอร่อยกว่านี้ อันนี้คือจืดเลยก็คือมันเป็นซุปดำอ่ะ มันจืดอ่ะ มันคือแบบเฉยๆเค็มๆหวานๆแค่นั้นเอง นี่เป็นคนที่ชอบอะไรแซ่บๆอ่ะ อย่างเช่นว่า ตัวหม่าล่ากำลังอร่อยดี ตัวแจ่วฮอนก็มีความเป็นเฮิร์บไทยหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าคนจะกินชอบรสแบบ จัดจ้านก็เอาเป็นหม่าล่าละกัน แนะนำตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังไม่โดนใจพี่เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ตัวแจ่วฮ้อนอ่ะ อยากให้มีแบบผักลงไปด้วยหน่อย ผักสีเขียว พวกต้นหอม พวกอะไร พวกแครอทอะไรก็ได้อ่ะ แบบพวกเห็ดหรือพวกอะไรเงี้ย ลงไปหน่อยน่าจะดี น่าจะคุ้มค่ามากกว่า แต่ไอตัวไอ น้ำดำมีเห็ดหูหนูดำใช่ไหม แต่ไอตัว หม่าล่าก็จะมีเห็ดหูหนูขาว แต่บางทีมันก็แตกเหมือนกันนะ เพราะว่ามันอาจจะโดนกระทบ เพราะว่าเขาทำแบบแห้งมาเลยอ่ะ มันก็อาจจะแตก แล้ว ตัวแจ่วฮ้อนอ่ะคือจะเป็นแค่ herb อย่างเช่นเหมือนตะไคร้ใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ย พริกอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นจะเป็น herb เหมือนกัน จะไม่มีแบบชิ้นเหมือนชิ้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพวกผักพวกอะไรเท่าไหร่เงี้ย จะเป็นพวกแค่ herb แบบให้ได้กลิ่นอะไรเงี้ย ถ้ามีเห็ดเพิ่มเข้ามาอีกก็น่าจะ perfect มาก ถ้าให้แนะนำ หม่าล่ากับแจ่วฮ้อน คืออร่อยสุดละ น้ำดำนี้ แบบเฉยๆอ่ะอันนี้จริง เพราะอารมณ์เหมือนกับคนที่กินเผ็ดไม่ได้ หรือเด็กกินอะไรเงี้ย ต้องเอาตัวนี้ให้เด็กกิน ยังเหลืออยู่ โอเค คือมันเค็มๆหวานๆเค็มๆหวานๆ เป็นน้ำซุปดำจริงๆอะ ถามว่าชอบรสไหนชอบหม่าล่า มันคือแบบความเผ็ด แล้วก็รสชาติดีแบบคนไทยชอบอะ คือมันเผ็ดกำลังดีไม่ได้เผ็ดจืดเหมือนคนจีนกินจริงๆอะ มันเผ็ดแล้วก็มีความแบบนูๆไม่ใช่นูๆความอร่อย รสชาติเค็มเปรี้ยวอะไรหน่อยๆอย่างเงี้ย อันนั้นจะอร่อย อร่อยดี คือครบรสดีอ่ะตัวนั้นจะแซ่บกว่าแต่ตัวนี้ก็จะแบบ เด็กกินอ่ะ คือมันไม่เผ็ดเลยอ่ะมาม่าหมูสับมันยังเผ็ดกว่า มาม่าหมูสับยังเผ็ดกว่านะเพราะว่ายังมี ตัวที่เป็นพริกใช่ไหม แต่ตัวนี้คือไม่มีพริกเลยจะจืดแล้วก็แบบเค็มๆหวานๆแค่นั้นเองรสชาติเป็นอย่างนั้นจริงๆรสชาติเป็นอย่างนั้นจริงๆโอเคก็ลองไปหาทานดูแล้วกันถ้าให้แนะนำก็หม่าล่ากับแจ่วฮ้อนตัวนี้ก็อาจจะเป็นแบบสำหรับเด็กๆกินไม่เผ็ดมาก แต่ถ้าแบบชอบความแซ่บๆหน่อยก็นั่นแหละ หม่าล่า หม่าล่าเนี่ยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งที่ว่าน่าจะอร่อยสุดแล้ว แล้วก็จะมีแจ่วฮ้อน แต่ได้ยินว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เนี้ยเขาจะทำอันอื่นมาด้วยเขาจะทำอะไรทำรสอื่นอะไรเงี้ยแต่แบบเนี้ยพี่บอกตรงเลยถ้าทำเป็นอูด้งอ่ะจะอร่อยเหมือนกันคืออูด้งมันจะมีความเส้นใหญ่ เส้นสดอะไรเงี้ยมันจะอร่อยแต่นี่คือมันเป็นมาม่าแล้วราคาก็ประมาณ30กว่า35 บาทอะไรเงี้ยก็ อาจจะแพงเกินไปแต่ถ้าแบบเอาความแบบง่ายเอาความแบบทำแล้วกินได้เลยอะไรก็ง่ายแต่การปิกนิกซะมากกว่า อย่างเช่นออกไปปิกนิกตามเขาตาม กลางเต็นท์กลางอะไรซื้อนี่ไปกินก็อาจจะดีกว่าโอ้ก็อาจจะดีกว่าเพราะว่าไม่ต้องใช้ไฟก็ เหมือนเป็นการซื้อไฟไปในตัว <laughs> อะไรเงี้ยก็อาจจะมีราคาค่อนข้างสูงแต่ถ้าแบบ มันอาจจะแพงกว่าการที่จะไปซื้อแก๊สแบบแก๊สกระป๋องหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มาตั้งปิกนิกเอาเองอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละลองไปหาซื้อมาทานดู <laughs> โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยไปถึง100,000 sub ด้วยนะชอบไม่ชอบไงลองคอมเมนต์ดูนะที่ใครเคยกินถ้าใครเคยกินลองคอมเมนต์ดูโอเคไปแล้วนะทุกคนบาย